สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับช่อง MR179 นะครับ โอเคครับนะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องดันกิลครับ อันนี้นะครับ อ่าสำหรับหัวหน้ากิลนะครับดันกิลเนี่ยนะถ้าคุณไม่เคยเข้านะครับดันกิลเนี่ย มันจะสุ่มทุกวัน นะครับมันจะสุ่มระดับทุกวัน ซึ่งถ้าคุณจะเปลี่ยนระดับความยากเนี่ยคุณจะต้องเสีย ยี่สิบ เพชรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนลงดันกิลก็เช็ค คนหน่อยแล้วกันนะครับว่าไหวถึงระดับไหนนะครับซึ่งส่วนตัวแอดยังไม่เคยลองโหมดยากสุดหรือโหมดฮีโร่นะไป อ่าไปลองสูงสุดก็โหมด Elite นะครับ อ่าทีนี้นะครับดันกิลเนี่ยได้อะไรบ้างครับ อ่าเราจะได้เหรียญนะครับโทเค็น Unity อันนี้เนี่ยเอาไว้แลกของในร้านค้ากิลนะครับ อันที่สองนะครับกล่อง อ่าเป็น ก็เหมือนกับเราลงดันใช่ไหมแต่เราก็ได้กล่องแต่ว่ากล่องนี้นะครับ กล่องนี้เนี่ยพอเราได้มาปุ๊บนะครับมันยังไม่สามารถ รับได้นะมันจะเป็นติดชั่วโมงอยู่อย่างนี้นะครับ ต้องให้ชั่วโมงเนี้ย อ่าเสร็จก่อนนะครับมันถึงจะรับได้เป็นอย่างนี้นะครับอย่ากดลบนะ ถ้าอ่าถ้ากดลบก็คือต้องลงใหม่นะครับผม อ่าพอกดรับมาปุ๊บมันก็จะได้มาทั้งเหรียญนะครับมันก็จะได้มาทั้งเหรียญนี่เลยแล้วก็ได้กล่องมาไว้เปิดนะครับอ่าไอเทมก็ทั่วๆไปนะครับมีของลงของแรก็ทั่วๆไปทั้งนั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ลงแล้วได้ก็คืออ่า buff guild นะเป็น buff guild นะครับ อ่าเดี๋ยว buff guild เนี่ย มันจะมีเพิ่มอีกนะครับใน ระดับถัดไปเนาะซึ่งตัวเกมยังไม่ได้เอาเข้าตอนนี้นะครับแต่ว่ามันจะเพิ่มยังไงเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้เข้าแล้วค่อยว่ากันนะครับ อ่าอันนี้เป็น buff guild นะครับซึ่ง อ่าหัวกิลนะครับแนะนำว่าพาเพื่อนลงมาด้วยนะครับแต่ว่า อ่าก่อนอื่นนะครับ ใบดันอย่าลืมนะครับใบดันอันนี้ซื้อได้ที่ร้านค้าเลยนะครับตัวโกเซอร์นะครับอ่าใช้นะครับอ่าฟอสคอไฮนะครับฟอสคอไฮนะไม่ใช่เซตนะ ฟอสคอปกตินะครับสามเม็ดนะครับ อ่าแล้วก็กับเงินแปดแสนซื้อมานะครับ แล้วก็ ดันกิลเนี่ยข้อกำหนดก็คืออ่าคุณจะต้องมีคนขั้นต่ำนะครับเจ็ดคนนะครับสูงสุดยี่สิบห้าคน นะเพราะฉะนั้นคือใครทำกิลอยู่แล้วไม่ได้พาเพื่อนลงดันกิลเลยอ่าพาลงดันกิลด้วยนะครับเพราะว่า buff นี้เนี่ยมันก็ช่วยเพื่อนได้เล็กน้อยนะ อย่าลืมนะครับผม อ่าทีนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ดันกิลเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ อ่าดันกิลนะครับผม เอ่อมันจะมี monster นะครับ เป็นตัวอย่างเงี้ยอยู่สี่มุมนะอยู่สี่มุมอย่างนี้เลยนะครับ ก็ง่ายๆคือตีให้หมดนะมันเป็นมอนคีนะครับคือถ้าว่าเราไม่ตีพวกนี้ให้หมดเนี่ย เกราะบอสนะครับเกราะบอสที่อยู่ตรงกลางตรงนู้นนะครับไกลๆตรงนู้นนะ มันจะไม่หายนะครับมันจะไม่หายเนี่ยอ่าตอนแรกมันจะมีเกราะอยู่นะครับ เกราะเนี่ย อ่าเดี๋ยวพอเลือดถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันจะสร้างขึ้นนะ ไม่ต้องตกใจเนี่ยเกราะขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้เราจะตีไม่เข้าแล้วดูจากแอดนะครับจะตีมิดหมดเลย นะ เราต้องกลับมาตีมอนคีแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีพวกอ่าหมาพวกนี้เกิดมานะครับถ้าเกิดว่ามีพวกหมาพวกนี้เกิดมาเคลียร์ให้หมดด้วยนะครับเพราะว่า อ่าถ้าเคลียร์ไม่หมดเนี่ยเกราะไม่หายนะครับแอดลองหลายรอบแล้วถ้าเคลียร์ไม่หมดเนี่ยเกราะไม่หายจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเคลียร์ให้หมดด้วยนะครับหมาหมาพวกนี้เนาะอย่าให้เหลือเลย มันไม่ได้ถึกนะอ่าแต่ว่าอันนี้ต้องบอกตรงว่ายังไม่เคยลงโหมดฮีโร่นะครับเคยอ่าเคยเคยลงสูงสุดแค่โหมด elite นะครับ อ่าแล้ว ไอตัวถ้าว่าเป็นอ่าเป็นแฟชั่นประมาณนี้แล้วเนี่ย ไอตรงอ่าไอตรงที่เป็นไฟอย่างนี้เนี่ยเราเราไม่จำเป็นต้องเคลียร์นะครับเราไม่จำเป็นต้องเคลียร์นะให้เราเคลียร์แค่มอนคีสี่อ่า ตัวใหญ่ตัวไฟเนี่ย สี่จุดนะครับ แค่เคลียร์ไอ้พวกเนี้ยสี่จุดปุ๊บ แล้วโล่จะหายนะครับเนี่ยนี่โล่หายแล้ว นะแล้วก็ตีเลยแล้วก็ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ อ่าช่วงที่บอสกำลังจะตายเนี่ยเลือดประมาณสักประมาณตรงนี้ นะครับเลือดประมาณตรงนี้เนี่ยมันจะไซเรนนะครับมันจะใบ้รัวๆคือถ้าว่า คุณไม่มีอ่า buff มิด นะครับ buff มิด buff buff มิดของชิวก็ได้นะถ้า ถ้าไม่มี buff มิดของชิวหรือว่า อะไรก็ตามที่ทำให้บอสมันตีไม่โดนอ่ะอ่า มันจะใบ้รัวๆแล้วเราจะไม่มีจังหวะที่จะตีมันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับใครเล่นชิวเนี่ยพอใกล้ๆจะถึงเนี่ยเตรียม Shadow Shield ให้เพื่อนด้วยนะครับ มันจะ ช่วยได้เยอะนะ เนี่ย อันนี้ไซเรนแล้วนะครับอันนี้ไซเรนแล้วช่วงนี้มันไซเรนอ่ะมันจะไม่มีเกราะแต่ว่าตรงนี้เรามี Shadow Shield นะครับก็เลยไม่ขึ้นให้เห็นตรงตรงจอ อ่ะเดี๋ยวพออ่ะจะหมดนะครับแอด buff ทับไปเลยนะครับเนี่ย buff buff ทับของเพื่อนไปเลย นะ อย่างนี้ก็สบายนะครับตีไปจนตายเลย อ่า พอบอสตายปุ๊บนะครับ มันจะมีอ่าอีกตัวหนึ่งเกิดขึ้นมา แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่มีพิษสงอะไรนะ เราก็แค่ รีบ burst นะครับ เฉยๆ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็คนที่ last บอสตัวนี้ได้นะครับ คนที่ last บอสตัวนี้ได้จะได้ ไอเทมไข่ดาวนะครับ ไอเทมไข่ดาวมันเจาะเกราะนะครับ มันเป็นไอเทมที่แบบกินแล้วเจาะเกราะ เจาะเกราะร้อยยี่สิบนะ เอาไปขายก็ได้นะครับ เอาไปขายก็ได้เนาะ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับการลงดันกิลนะครับ อ่า ถ้าใครเพิ่มเติมตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างเลยเดี๋ยวแอดปักหมุดให้นะครับ ส่วน นะครับ อ่า กิลนะครับ อ่า รีเมนนะครับ ยังรับคนอยู่นะครับ ยังขาดอีก ยี่สิบ ท่านนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่สะดวกลงดันกิลในช่วงสามทุ่มครึ่งนะครับ อ่า ไม่ อ่า ไม่เป็นไรนะครับ แค่คุณมาลงดันนะครับ แค่คุณมาลงดันเราใช้แต้มหมด ทุกวันก็โอเค อ่า โอเคแล้ว แค่นั้น อ่า แค่นั้นก็พอนะครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องมาลงดันกิลก็ได้นะครับ อ่า แต่ถ้าว่าว่างนะครับ สะดวกมาช่วยกันก็รบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าคนมากเนี่ย ถ้าคน อ่า ประมาณสัก ยี่สิบ อัพเนี่ย แอร์จะลงโหมดฮีโร่ดู นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนลงประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ด คนนะครับ สูงสุดนะ ก็เลย เอาแค่โหมดอีลิกนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับ เป็นคลิปแนะนำดันกิวเลยนะครับ สำหรับ อ่า ทุกคนเลยที่ยังไม่เคยลงนะครับ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายครับ